โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา เสร็จเราห้อยด้วยถั่วครับพี่น้องครับห้อยด้วยถั่วครับผม โรยด้วยถั่วลิสงนะครับพอเสร็จเราห้อยด้วยถั่วลิสงพี่น้องเพื่อให้มันมันกลมกล่อมครับผม นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้สิพา มาตำครับมื้อนี้ตำ มะม่วงทะเลนะครับผมมาเบิ่งส่วนผสมครับนี่ จะมีวัตถุดิบเฮาก็จะมี มะม่วงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ปลาหมึกสายนะครับปลาหมึกสาย กุ้ง ปลาหมึก หอย แมงภู่นิวซีแลนด์หอยเชลล์นะครับลวกดีๆแล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องเอามานอกน้ำเย็น ต่อไปเครื่องปรุงครับผม เครื่องปรุงก็จะมีพริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมครับผมอันนี้ก็จะเป็น มะนาวมะเขือเทศแล้วก็ถั่วฝักยาวอันนี้ก็จะเป็นกะปิครับพี่น้องกะปิน้ำปู อ่า ถั่วลิสง ชูรส รสดีพี่น้องผงปรุงรสน้ำตาลนะครับแล้วก็น้ำปลาปลาร้ามาเอาพริกแห้งพี่น้องลงไปครับผมพริกแห้งครับพริกแห้ง พริกสดลงไปพี่น้องครับผมพริกแห้งพริกสดลงไป เผ็ดไตว่าเป็นยังครับเอาไปด้วย แล้วก็ตามไปด้วย ชูรสครับ รสดีครับพี่น้องรสดีลงไป น้ำตาลครับ ตามกันครับปฏิตามครับ เสร็จแล้ว ลงไปเลยมะเขือเทศ มะเขือเทศลงไปครับพี่น้องมะเขือเทศ บีบมะนาวลงไปครับพี่น้องครับ ไปด้วย น้ำ ปู ครับน้ำปูพี่น้องครับ น้ำปู ใส่น้ำปลาร้าไป หนึ่ง สองนาที นิดหน่อย น้ำปลาร้าเสร็จ น้ำปลา น้ำปลาพี่น้องน้ำปลา กะปิครับกะปิกะปิอ่ากะปิไปแล้วไปต่อไปตำเครื่องให้มันเข้ากันครับตัวนี้ พี่น้อง โคกง่ายเลยครับนี่โคก โคกง่ายขนาดครับพี่น้องครับกินเหมือนหมูบ้านนี่ มะม่วง ใส่ลงไปเลย ปลาหมึก หอย แมลงภู่นิวซีแลนด์ ปลาหมึก กุ้ง ส่วนหอยเชลล์นี่ใส่ทีหลังครับ หอยเชลล์ที่แตกตามไปด้วยถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวพี่น้อง ตำมะม่วง รวมมิตรทะเลอ่ะ นี่ครับ อ่ะ ตามไปด้วยหอยเชลล์ครับพี่น้องหอยเชลล์นะครับหอยเชลล์นี่ไม่ไม่ต้องตำพี่น้องพี่น้องข้นเอาเพราะว่ามัน มันอ่อนครับพี่น้องหอยเชลล์มันอ่อน เอาข้นเอาเลยครับ นี่มันออกสีคำซ้ำซ้ำซ้ำคำคำน้ำปูครับพี่น้องนัวครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยครับวันนี้ครับพี่น้องครับ ที่เหรอครับพี่น้องครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา มาพี่น้องไปน้ำกันครับ เดี๋ยวเราห้อยด้วยถั่วครับพี่น้องครับห้อยด้วยถั่วครับผม โรยด้วยถั่วลิสงนะครับพอเสร็จเราห้อยด้วยถั่วลิสงพี่น้องเพื่อให้มันมันกลมกล่อมครับผม นี่ครับ ไปครับพี่น้องครับ ไปกินครับผม ตำมะม่วงรวมมิตรทะเลนะครับผมอ่ะไปจวดไปจ้ากันไปแซ่บกันครับพี่น้องครับ